มีพิรุธอยู่นะ โอบโอบนิธิอาการออกหลังถูกถามจีบปรางไหม พระเอกหนุ่มคนดังโอบโอบนิธิโดนถามถึงคู่จิ้นสาวปรางกัญญ์ณรัณหรือเลดี้ปราง หลังมีภาพที่เจ้าตัวหอบดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์สาวปรางหลังเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่ง งานนี้จะมีลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์ไหม หนุ่มโอบพูดถึงเรื่องนี้ด้วยอาการมีพิรุธสุดๆว่า ก็ดีครับ เป็นเวทีแรกของเขาคอนเสิร์ตแรก festival แรกของเขา แต่พอถามว่าหลายคนจับตามองทั้งคู่อยู่ หนุ่มโอบก็ออกอาการเขินหนักก่อนจะงอแงว่าไม่ตอบตอบ ไม่ตอบดีกว่าไม่ตอบแล้วพร้อมกับยิ้มกลบเกลื่อน ก่อนจะบอกว่าปกติครับ มีการไปแสดงความยินดีกันหมายถึงว่าวันหนึ่งเขาก็มาแสดงความยินดีกับเรา เราก็แสดงความยินดีกับเขาเช่นกัน ถามว่าจีบหรือเปล่าไม่พูดพูดไม่พูดเรื่องนี้ วันนี้เรามางานของด็อกเตอร์ออน ส่วนที่มีกระแสว่าเป็นการเปิดตัวหรือเปล่า เจ้าตัวบอกว่า อย่าเปิดตัวอย่าไปคิดอะไรเยอะพี่ๆ ขยี้กันอยู่นั่นแหละ กองทัพสื่อขยี้ต่อว่าตกลงจีบไหม โอบเขินม้วนก่อนจะพูดกลับมาว่า ไม่ตอบไม่ตอบจะไม่ได้คำตอบอะไรจากผมวันนี้ ถามว่าสนิทกันปรางแค่ไหนก็สนิท ถ้าไม่หยุดขยี้จะไม่ตอบอะไรแล้วนะ หัวเราะ ส่วนที่ปรางโพสต์ว่า นิทานความรักปรางต่อไปไม่เศร้าแล้วนะ อันนั้นเขาก็ตอบในเรื่องของเขา เราไม่รู้ถามว่าของเราไม่เศร้าแล้วเหมือนกันใช่ไหม ใช่เราก็ไม่รู้